ถูกมาพร้อมนะครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ มอคค่าเป็นตัวนำ ขณะนี้ ไอ้ตัวเป็นตัวนำมอคค่าเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายก้าวในขณะนี้ มอคค่าเป็นตัวนำแล้ว ไอเฮียตู้เป็นตัวที่สองดวงใจพี่ที่สาม ถัดไปเป็นสาวังมนคอปปี้ และโฉมอรไทย ที่โค้งป้ายเจ็ด มอคค่าเป็นตัวนำดวงใจพี่เป็นตัวที่สองคอปปี้เริ่มแรงข้างนอกเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นโฉมอรไทย ถัดไปเป็นเพชรประกาย ที่ป้ายหกจะออกทางตรง มอคค่าเป็นตัวนำอยู่โฉมอรไทยเริ่มแรงขึ้นเป็นตัวที่สองแล้ว ถัดไปเป็นดวงใจพี่คอปปี้และ เพชรประกาย ขณะนี้มอคค่าเป็นตัวนำติดตามด้วยโฉมอรไทยถัดไปเป็นธงชัย และก้องภพ ถัดไปเป็นเพชรประกาย